พามาเบิ่ง หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง อยู่แถวสางค้อชื่อว่าบ้านหลุบ บ้านนี้ก็จะอยู่ใน อ่าพื้นที่ที่อยู่ใกล้ภูเขา ก็เป็นภูเลยก็ว่าได้อะ เดี๋ยวสิพา ขี่รถ เลาะไปเรื่อยๆ ส่วนมากเขาปลูกยาง อันนี้จัดงาน งานหยังวะงานบุญหรืองานศพนี่ น่าจะงานศพ ใส่ชุดสีดำ เดี๋ยวใกล้จะพ้อวิวภูเขาแล้ว โอ้เขาเจ้าเก็บยางตัวมานี่ เอิ้น ภูเขา ขี่มาทางนี้มีแต่อันนั้นเนาะ เส้นทางที่เป็นแบบโค้งตลอดละ โค้งขึ้นภูไปตลอด เบิ่งเรือนเขาเจ้า นาก็เป็นขั้นบันไดเด้นะ เออเป็นอันนี้นะนี่นะ <laughs> ทางไหนบ่เคยมาก็ได้มาพุ่นน่ะเบิ่งทางพุ่น ภูเขาฝั่งทางพุ่นพุ่นน่ะ อุ้ย มีแต่สวนยางเด้นั่นทางนั้น คือฮู้ว่าสวนยางว่าติหอย ใบมันออกสีแดงๆ ช่วงนี้ใบยางมันออกสีแดง เบิ่งสวนยางเขาเจ้าเว้ย โอ้เขาเจ้าปลูกยางบักหลายทางนี่ แล้วก็มีมันนำ มันก็บ่หลายอ้อยก็บ่หลายปานใดแต่ว่าสวนยางบักหลาย เห็นบ่ใบยางมันสีแดงอะ ตอนนี้เราอยู่เทิงภูแล้วเดะนี่ ขี่ขึ้นอยู่ในพื้นที่แบบภูอะ คือจั่งไปเลยนี่ มีแต่สวนยางเนาะขี่นำภู เบิ่งแหน่เออหม้องแคมปิงของเขาเจ้าคือคักแท้วะ เดินกว้างสงสัยสิเอาไว้เฮ็ดเรือนเดะน่ะ เฮ้ยสวนยางหลายคัก เบิ่งสวนยางเขาเจ้า หมาก็หลายสิเอามันขึ้นรถเมือนำอยู่ เอา ส่ำนี้แหละ